สวัสดีจ้า ฮัลโหล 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 everybody สบายดีจ้า วันนี้มีเมนูแซ่บๆมาฝากยัวๆเลยนะคะ มาดูกันเลยจ้า วันนี้เราก็จะมี วันนี้จะมาตำซั่วตีนไก่นะคะ อันนี้ตีนไก่จ้า ตีนไก่ไม่ได้ทำเองหรอกไปซื้อมาสำเร็จรูปที่เขาแกะมาแล้ว แช่ แช่อ่า แช่น้ำแข็งไว้แล้วจ้ะ เสด็จเรียบร้อยแล้วหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องนี่จ้า จะตำซั่ว แครอทถั่วฝักยาว มะเขือเทศเชอรี่ พริก เราไม่ใส่กระเทียมนะสูตรนี้ แล้วก็มีมะนาว ปลาร้า น้ำปลา ชูรสนะคะ โอเค เรามาทำเลยใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ากินเผ็ดจ้า ใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ น้ำลายไหล ยังไม่เสร็จเลยน้ำลายไหลแล้ว อยากกินมากเลย นานแล้วไม่ได้กินนะคะ นานมากเลยนะคะ โอเค เราจะใส่พริกเข้าไป ทำแซ่บๆเลยนะคะ เอาแบบจัดเต็มไปเลย เอาให้หายอยากไปเลยนะคะ โอเค จากนั้นก็ใส่น้ำตาลกันกระเด็น ใส่น้ำตาลสักหนึ่งช้อน ใส่ไปเลยนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ อ่า ทีนี้ก็มาตำละ ตำจ้ะ ค่อยๆตำนะ เดี๋ยวกระเด็นเข้าตา ตำซั่ว ตำซั่วตีนไก่ หรือเรียกเป็นสุภาพหน่อยก็ ซั่วเล็บมือนาง เอาภาษาบ้านๆดีกว่านะคะ ซั่วตีนไก่ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะมาใส่ มะเขือเทศ มะเขือเทศ อ่า อร่อยมากเลยนะคะ มะเขือเทศ แต่มันจะแพงหน่อย ซื้อมาสามพวง พวงเล็กๆ อ่า ร้อยกว่าบาท สามพวงเล็กๆ เพราะว่ามันจะแพงหน่อย มะเขือเทศเชอรี่มันจะมีราคาแพงหน่อยนะคะ เข้าไปทำสลัด หรือว่าไปกินเล่น จากนั้นเราก็จะมาทำซอยแครอท ใส่แครอทด้วยนะคะ ใส่แครอทเข้าไปด้วย จะได้สวยงามนะคะ เมนูแซ่บๆยั่วๆเลยจ้า เราจะใส่ไม่เยอะนะคะใส่ประมาณนี้พอเอาแค่นี้พอ แค่นี้นะคะ ใส่แค่นี้พอ จากนั้นก็ มะนาว ใส่มะนาวเข้าไป ใส่มะนาวนะคะ ชอบเผ็ดเปรี้ยวเค็มพอดี ใส่ไปสองลูกอาจจะไม่พอเดี๋ยวไปเอามะนาวก่อน ก็จะมาเติมน้ำมะนาว เดี๋ยวเรามาชิมก่อน โอ้ยน้ำลายไหล ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะสูตรนี้จะใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่น้ำปลาร้า สักสี่ช้อน ประมาณนี้นะคะ สี่ช้อนประมาณนี้ ตามด้วยชูรส ชูรสชูรส ต้องต้องการความแซ่บก็ต้องใส่ชูรส อ่าน้ำปลาสักหนึ่งช้อน น้ำปลาสักหนึ่งช้อนนะคะเพราะว่าปลาร้าก็เค็มเราจะเติมน้ำอ่าน้ำปลาไปแค่หนึ่งช้อน จากนั้นก็ โยโยโย อืมเป็นตาแซ่บปอเป็นตาแซ่บปอแต่ว่า น่าจะไม่พอมะนาวนะ อืมไม่พอมะนาวจริงๆเค็มแล้ว พอดี ขาดเปรี้ยว ใส่เปรี้ยวอีกสักสองช้อนพอดีแล้ว โอเค perfect แซ่บแล้วแซ่บแล้วจ้า ใส่ตีนไก่เข้าไป ใส่ตีนไก่เข้าไปตามด้วย ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว แซ่บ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  โยโยโย อุ้ยได้ต้องคลุกใหญ่เบ้อเร่อเลย กินสองมื้อนะเนี่ย กินไม่หมดหรอกมื้อเดียวน่ะ อืมน้ำลายไหล ยั่วๆเลยจ้ายั่วๆเลยจ้า โอเคคลุกเคล้าให้เข้ากันก็ใช้ได้แล้วจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก็ใช้ได้แล้วนะคะ อืมเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ หอมมากเลยหอมปลาร้า โอเคใส่จานได้เลยนะคะ ยั่วๆเลยค่ะ แซ่บๆเลยนะคะ นี่จ้านี่จ้า สีสันดูสีสันอืม เป็นตาแซบเป็นตาแซบมาจ้า มามามา มาเลยมาเลยไม่ต้องรอ เซิร์นซิม อืม อร่อย อืม แซ่บมาก โอ้ยเผ็ด แต่เผ็ดมากแซ่บ รสแซ่บ มาจ้ะ อืม ถั่วฝักยาวไม่ต้องตำละเอียด ใส่ก็คลุกๆเข้าไปเลย อร่อยมาก อืม อ่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนแซ่บ อืม สุดๆเลย สุดๆเลย แซ่บมาก เผ็ดเปรี้ยวเค็มพอดี ไม่หวาน ใส่น้ำตาลน้อยหน่อย ถ้าหวานมันไม่อร่อยนะ หวานจะไม่อร่อย อืม ตอนนี้ที่ฮ่องกงพายุเข้าจ้ะ พายุเข้าตอนนี้เหลืออยู่เบอร์หนึ่งเมื่อวานเข้าเบอร์สาม เมื่อเช้าผ่านไปแล้วเบอร์สามก็เหลือเบอร์หนึ่ง เหลืออีกสองวันมีพายุอีกมีสองลูกนะคะพายุ อาจจะเบอร์เก้าถึงเบอร์สิบนะแรงมากเลยลูกนี้แรงมากเลยนะคะ ฝนตกฝนตกแรง ต้องเตรียมซื้อกับข้าวไว้สองวัน เมื่อเช้าไปซื้อกับข้าวมาแล้วเมื่อเช้านี้ เตรียมไว้ก่อน พายุเบอร์สิบเข้าเขาไม่เปิดตลาดตลาดเขาปิด เดี๋ยวจะไม่มีกับข้าว ไปซื้อพวก ซีอิ๊วน้ำตาลเกลือ ของใช้ในครัว อืม อร่อย แซ่บแซ่บ แซ่บสุดๆเลย อืม อืม ลดความอ้วนซะหน่อยจ้ะ ผอมลงมาแล้ว ผอมลงมาสองขีด <laughs> โอ้ย อร่อย แซ่บ อืม นี่จ้ะ ยัวๆเลยนะคะ อืม เหงื่อแตกเหงื่อแตน แซ่บมาก โอเคจ้า อืม